สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ กับสามัคคี VIP นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนัน สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 นะคะ ก็ 40 41 42 46 47 49 70 71 7 มันข้าม 72 ไปเนาะ 72 73 74 75 76 79 นะ 347 467 967 749 จับคู่ก็ 46 64 47 74 49 94 69 96 67 76 นะ ถ้ามันไม่มาเบิ้ลข้างหน้าเบิ้ลท้ายไม่มีปัญหาหรอกเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป อันนี้สามัคคี VIP อันนี้มีเบิ้ลในตัวนะคะ 6600 2244 เด้อ 6062 646668 0002 04 06 08 008 602 022 024 624 268 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ 604 204 จับคู่ก็ 6006 6226 2002 2442 เลขเหมือนมันเยอะเนาะไล่ไปไล่มาเนาะ ก็ 60 24 04 62 แค่นั้นเองเนาะ จับคู่ซื้อก็ 6 กับ 4 ตรงกัน ต่างกันแค่ 7 กับ 9 0 กับ 2 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทุกคน อย่าลืม ลาว VIP กับลาวสามัคคี เอ้ยลาวพัฒนา เอ้ยลาวเฉพาะกิจเด้อ VIP กับเฉพาะกิจ สามัคคีกับสามัคคีนะ จับคู่กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ